สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชมบ้านทรงโมเดิร์นนะคะพี่น้องอยู่กลาง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยเนาะค่ะเนาะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นแบบพอเพียงนะคะพี่น้องในงบประมาณเพียงแค่20,000 บาทนะคะจะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะที่กำลังคิดว่าอยากจะเฮ็ดบ้าน สักเล็กหลังเล็กๆสักหลังหนึ่งนะคะไว้ถ่ายอยู่อาศัยเนาะค่ะเนาะก็คือเดี๋ยวจะมาสอบถามเจ้าของบ้านนะคะว่าพื้นที่ทั้งเบิดของบ้านนี่หลายปานใดนะคะพี่น้องแล้วก็เพิ่นเฮ็ดจังไดนะคะเพิ่นคือเฮ็ดได้ในงบประมาณ20,000 บาทเนาะค่ะเนาะจะมาสอบถามเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะเนาะค่ะหน้าคะบ้านหลังนี้มีด้านกว้างหลายปานใดคะหน้า พี่น้องด้านกว้างนี่มีความกว้างอยู่6 เมตรนะคะพี่น้องส่วนด้านยาวก็ยาว6 เมตรคือกันนะคะพี่น้อง มานี่บ้านหลังนี้คือใส่งบประมาณ20,000สร้างนี่คือได้ซื้อวัสดุอีหยังบ่คะน่ะ
ไม้ก็ไม้เก่า
อ๋อ
ซื้อแต่พวกปูนพวกอิฐนี่ละ
ค่ะก็คือว่าซื้อแต่ปูนกับอิฐเนาะค่ะเนาะก็คือมีจักห้องนอนค่ะนี่บ้านหลังนี้ค่ะ
เสา ห้องเดียวนั่นละ
อ๋อมีห้องนอนห้องเดียวนะคะ อันนี้สังกะสีนี่ก็บ่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ซื้อแต่
เก่า
ค่ะเป็นสังกะสีเก่านะคะพี่น้องก็ซื้อแต่ปูนอิฐแล้วก็เสาเนาะค่ะที่ซื้อนะคะพี่น้อง ก็คือได้จ้างสร้างบ่คะหรือว่าเฮ็ดเองนะคะ
พอกับเฮ็ดพาลูกหลานมาซอยไปเฮ็ดแต่ไม้นอกนั้นก็มุงเองนะ
อ๋อ ค่ะก็คือลูกหลานมาซอยนิดหน่อยนอกนั้นก็เฮ็ดเองนะคะพี่น้องก็เป็นแบบพอเพียงนะคะพอดีอ่อยผ่านมานะคะเห็นแบบแปลกตาดีนะคะพี่น้องก็คือว่ามันเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะมีงบแค่20,000 บาทก็สามารถสร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่ได้แล้วนะคะพี่น้องแต่ว่าต้องสร้างเองเด้อค่ะเด้อมานี่เสาทั้งเบิดนี่มีจักต้นค่ะหน้านี่
เอาต้น
อ๋อเสาเก่าต้นเด้อค่ะพี่น้องเป็นเสาปูนทั้งเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็คือเป็นวัสดุกับสังกะสีก็มีอยู่แล้วนะคะพี่น้องแล้วก็ ไม้แอมตรงนี้เพิ่นก็มีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิได้ก่ออิฐก่ออิฐขึ้นก็แค่ตรงห้องนอนเนาะค่ะน่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะพี่น้องตรงด้านหน้ามองนั่งเล่นเนาะค่ะเพิ่นก็จะก่ออิฐขึ้นนะคะยกพื้นสูงขึ้นประมาณ50 เซนนะคะพี่น้องแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นโล่งเนาะค่ะเด้อเป็นแบบเรียบง่ายเนาะเป็นแบบง่ายๆนะคะพี่น้องก็อยู่ได้เนาะค่ะแล้วก็จะมีประตูเป็นประตูใหม่ตรงนั้นเป็นห้องนอนนะคะพื้นที่ประมาณ9 ตารางเมตรเนาะค่ะห้องนอนเนาะ ค่ะเป็นแบบโล่งสบายค่ะพี่น้องง่ายๆเนาะ หลังคาก็เป็นสังกะสีนะคะพี่น้องก็คืออยู่แบบว่าพอเพียงนะคะ อยู่แบบพอเพียง แบบว่าแต่ว่ามีความสุขเนาะค่ะ อยู่กับทงไฮทงนานะคะพี่น้อง ก็ทรงสวยอยู่ค่ะทรงหลังคาสวยอยู่เป็นทรงโมเดิร์นนะคะพี่น้องมีหลังคาอยู่สองพักเนาะค่ะเนาะมีด้านหน้ากับด้านโตบ้านนะคะด้านข้างเพิ่นก็จะแอมโดยไม้นะคะพี่น้องตรงเนี้ยมันก็จะต่อเป็นไผ่หญ้านะคะออกมาเนาะเสาด้านหน้านี่สูงจักเมตรค่ะหน้านี่
3 เมตร
3 เมตรเนาะค่ะเสาตรงกลางเนี่ยค่ะ
ตรงกลาง 4 เมตร
4 เมตร 50เนาะค่ะด้านหลังเนี่ยค่ะ
หลัง3 เมตร 5
3 เมตร 50เนาะค่ะ ค่ะบัดนี้อยากให้น้าแนะนำพี่น้องเนี่ยค่ะ สมมติว่ามีพี่น้อง อยากที่จะสร้างบ้านในงบประหยัด ที่ว่าสร้างบ้านในงบที่แบบเพียงแค่20,000 บาทก็สร้างได้คือบ้านของน้านะคะต้องเฮ็ดจังใดเนี่ยค่ะน้าอยากให้แนะนำพี่น้องนะคะ
ก็ อันเฮ็ดพอแต่ งบเฮามีบ่ต้องจ้างบ่ต้องหยังค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อค่ะ ก็คือต้องมีวัสดุของตัวเองนำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ จะดีมากๆเลยเนาะค่ะ ก็คือ เฮ็ดเองจะดีที่สุดเนาะค่ะ จะประหยัดงบได้มากที่สุดนะคะ พี่น้องค่ะ
นำ YouTube แหน่หยังแหน่เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เบิ่งเอา
อ๋อ ค่ะ ก็คือ ไอเดียส่วนหนึ่งนี่ก็ได้มาจาก YouTube เนาะค่ะ
ครับ
จากการดูชม YouTube ช่อง YouTube นะคะ พี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดก็คือก็เลยเอามาปรับใส่กับชีวิตเนาะค่ะ
ครับ
ในการเฮ็ดเกษตรนำการเฮ็ดบ้านนำเนาะค่ะ แบบวิธีแบบพอเพียง เนาะค่ะเนาะ ก็อยู่นี่เพิ่นก็เฮ็ดการเกษตรนำนะคะ พี่น้องปลูกผักปลูกหยังหลายอย่างเลยเนาะค่ะ มีผักบุ้งเนาะค่ะ ตรงนั้นเนาะบุ้งแล้วก็มีตะไคร่นะคะ ที่ปลูกไว้บรรยากาศดีอีหลีเด้อค่ะ พี่น้องอยากให้มาเห็นนำกันนะคะ แบบอ้อยเบิ่งแล้วอ้อยก็ยังรู้สึกแบบมันคือว่ามันเจริญหูเจริญตาเนาะบรรยากาศดีนะคะ สดชื่นร่มรื่นดีนะคะ อยู่นี่เนาะเป็นครัวบ่คะตรงนั้น
ครับเฮ็ด
อ๋อมีห้อง
บ่ทันได้เฮ็ดตัวนี้แล้วอยู่ติดกับห้อง
ค่ะ อ๋อห้องน้ำก็อยู่พุ่นเนาะค่ะห้องครัวเพิ่นก็แยกออกมานะคะ พี่น้องแบบนี้เลยเนาะค่ะอุ้ยดีค่ะ พี่น้องเป็นชีวิตแบบพอเพียงนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะ บ้านก็เป็นทรงโมเดิร์นนะคะ ก็มีหนึ่งห้องนอนเด้อค่ะ เด้อ ก็มีรถถงมีรถไถเนาะค่ะเนาะไว้ถ้าแก่สิ่งของต่างๆนะคะ ตรงนั้นก็เป็นคอกไก่เลี้ยงปลานำบ่คะนี่น่ะ
บ่ทันได้เอามาลงอยู่น้ำกำลังมีฝนบ่ตก
อ๋อ ค่ะปลาบ่ทันเอามาลงเนาะค่ะกำลังขุดสาเนาะสานี่ขุดลงเลิกจักเมตรค่ะจังพอน้ำนี่
บ่มีน้ำเลยตั้งแต่ขุดใหม่กำลังมีช่วงฝนตกนี่
อ๋อก็คือว่า
ลึก4 เมตร
ค่ะเลิก4 เมตรเนาะค่ะเนาะนี่ก็คือไก่นะคะ ที่มันเลี้ยงไว้เนาะค่ะ ในคอกนี้เนาะค่ะเนาะเป็นไก่บ้านเนาะนาเนาะ กำลังเอามาลง อุ้ย
ลงได้อัน
ค่ะ ขายบ่คะนี่
ขายหยังกำลังเอา
<laughs>
ต้นให้หน่อย
โอ้ยเห็นมันเป็นตะต้มแสบนะคะ พี่น้องก็เลยถามเพิ่นนั่นนะ ทางหุ่นก็เป็น
ขายบ่ได้
ค่ะ
ปล่อยมันจอย
ค่ะบ้านนี้เขาปีนี้ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะนาเนาะเขาก็บ่ค่อยเป็นใจปานใดเนาะค่ะ ปีนี้
แรง
เพราะว่าฝนมันบ่ตกนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกคาเนาะนาเนาะมีคามีหยังนะคะ ตรงขอบสระนี่นะคะ
ยาให้งัวแน่แซมไปนั่น
ค่ะ โอ้เป็นวิธีแบบพอเพียงแห่งค่ะ พี่น้องบรรยากาศดีนำนะคะ อยู่นี่ ในพื้นที่ทั้งเบิดนี้จักไรค่ะนี่
ก็ที่ ห้องนี้ก็8 ไร่พู้น
อ๋อ
ยาผ้าอยู่พู้น
ในพื้นที่8 ไร่นะคะก็คือที่เพิ่น
ตัวนี้ของอ้าย
สร้าง ค่ะบัดนี้กองเฟืองนั่นก็คือเอาไว้ให้งัวบ่คะนั่น
ครับ
ปกติแล้วอาชีพหลักก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่คะ
รับจ้างทั่วไปแล้วแต่
อ๋อค่ะรับจ้างทั่วไปเนาะค่ะเนาะ กะ
กระดูกทับเส้นเลยมาอยู่นาบ่
อ๋อ
บ่ได้นะ
ค่ะบ่สบายเนาะค่ะก็เลยมาอยู่ไร่อยู่นาเนาะค่ะเนาะ กะบรรยากาศดีค่ะ นี่คือความเป็นอยู่นะคะของแบบพอเพียงเด้อค่ะเด้อ ทางพุ่นกะเขียวดีค่ะพี่น้อง แล้วกลับมาเบิงที่โตบ้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอ้อยเนี่ยเบิงเนี่ยมันสวยงามดีนะคะเป็นหลังคาทรงโมเดิร์นนะคะพี่น้องแต่ว่าประยุกต์จาก วัสดุที่มีนะคะก็คือ สิได้ซื้อบ่กี่อย่างนะคะในงบประมาณเพียงแค่20,000 บาทนะคะพี่น้องก็สร้างอยู่ได้นะคะคันผู้ใดมีไอเดียนะคะพี่น้องคันอยากประหยัดงบจริงๆนะคะก็ต้องใส่ไอเดียเข้าไปนำเด้อค่ะเวลาเฮาเฮ็ดบ้านนะคะมันจะเฮ็ดให้เฮาประหยัดงบได้หลายแฮงนะคะพี่น้องก็คือคันเฮามีวัสดุที่เฮามีอยู่แล้วนะคะก็สิสามารถประหยัดได้หลายเติบแฮงนะคะพี่น้องก็สวยอยู่ค่ะหลังคาเพิ่นเนาะ เป็นสองพักนะคะพี่น้อง ก็พามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการสร้างบ้านนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะสวยอยู่ค่ะพี่น้องอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนาะค่ะ อันนี้ก็ทางนี้ก็นี่แหละค่ะเป็นผักเป็นหยังที่เพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะเนาะประมาณนี้ละค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะบริเวณด้านหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะอ้อยก็อาจจะบ่ได้ลงลึกถึงรายละเอียดบ้านอีหยังมากมายนะคะก็อยากพามาชมมาเบิงนะคะ ก็ เป็นวิถีชีวิตแบบ น่าอยู่นะคะพี่น้องพอเพียงอยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะมีความสุขได้นะคะในแต่ละวันเนาะบ่จำเป็นต้องมีเงินทองมากมายนะคะขอแค่เฮาพอใจในสิ่งที่มีแล้วก็ใส่ชีวิตอย่างมีความสุขใส่ชีวิตอย่างเต็มที่นะคะในแต่ละมื้อเนาะมันก็ สามารถมีความสุขแล้วก็สบายใจได้หลายนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีช่วงแลงๆนะคะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณหน้าเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะอ้อยก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอลาไปก่อนด้วยค่ะจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ